ครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับริมแม่น้ำโขง ของเทศบาลตำบลโพนสานะครับ ดูระดับน้ำวันนี้ยังสูงขึ้น นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องเฝ้าระวังสังเกต สถานการณ์นะน้ำในช่วงนี้นะครับ มีไม้ไหลนอง นะครับ ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลโพนสานะครับ รู้สึกว่ายัง ห่างตลิ่งอยู่เพียง ไม่กี่เมตรเท่านั้นนะครับ ยังห่างตลิ่งอยู่ไม่เพียงไม่กี่เมตรนะครับ เฝ้าระวังกันด้วยนะครับ ชาวหนองคายทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับสถานการณ์น้ำนะที่อำเภอศรีเชียงใหม่อีกจุดต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับลาน เบิ่งเวียงครับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้พายุกำลังมา น้ำโขงก็กำลังขึ้นนะครับ น้ำไหลเชี่ยวไหลแรงมากเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ฝนกำลังมา พี่น้องชาวหนองคายนะครับ ได้โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ เราต้อง เฝ้าดูสถานการณ์นะครับ พี่น้องที่อยู่ริม ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นกำแพงนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ พี่น้องชาวหนองคายนะครับ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงครับ เฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ สู้ๆครับขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝน และก็ลมนะมีลมกันโชกแรงนะครับ น้ำโขงระดับน้ำโขงต่ำกว่าฝั่งอยู่ประมาณ เมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องชาวหนองคายนะครับ ได้โปรด ระมัดระวังนะครับเผื่อมี น้ำขึ้น ล้นตลิ่งนะครับ พี่น้องที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงครับ ต้องเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ